ครับท่านผู้ชมครับ มานาเฮา กำลังถอนกล้าครับ เพื่อสิดำนา มื้อนี้วันที่ 28 ถอนกล้า แล้วก็ปั่นเรียบร้อยครับ รถไถปั่นเรียบร้อยครับ ยังสิดำมื้ออื่น มื้อนี้ถอนกล้า มื้ออื่นลงแขกดำนาครับ ข้าวที่เฮาถอนนี่เป็นข้าวก่ำครับ ข้าวก่ำแต่ว่ากล้าบ่ก่ำเลยครับ บางพันธุ์นี่กล้าก่ำ กล้าสีข้าวก่ำ แต่ว่า พันธุ์ข้าวก่ำ แต่ว่ากล้าธรรมดา คือสีข้าวธรรมดาครับ แต่ว่าในเป็นข้าวก่ำ เม็ดเป็นข้าวก่ำครับ นี่สถานที่สิดำมื้ออื่น ปั่นแล้วครับ เพิ่นบอกว่าให้ปั่นมื้อนี้ ดินสิยุบตัวลง ถ้าถึงปั่นมื้ออื่นแล้วก็มาดำนี่ ดินบ่ยุบตัวลง ปักข้าวมันอาจสิล้ม
เพิ่นว่า ต่อยอดจากรุ่นเก่าแบบนี้เนาะ ครับ สวัสดีค่ะ เฮาเพาะใส่ถาด แล้วก็เฮาเอาไปโยน เฮาบ่ต้องดำนะครับ ไอ้ที่แหละครับ โยนเอาครับ เอิ้นว่านาโยน
เฮ็ดสองอย่าง
มันสิเหมาะกับกิจกรรมคนที่มาร่วมงานเฮาอะนะ นั่นคือ
บ่ต้องได้
แล้วเลย
ถอดรองเท้า
บ่ ยืนอยู่ข้างในโยนเลย เหมาะสำหรับคนมาร่วมกิจกรรมเฮา คนบ่อยากร่วม คนบ่อยากลงลุย นั่นก็ได้ อะไรอารมณ์อีกแบบหนึ่ง เฮาก็จัดสรรได้ ก็เป็นรูปแบบการเฮ็ดนา
อันนี้ก็ ทดสอบปีแรกครับ
ทดสอบปีแรก
ทดสอบปีแรก
ถือว่า
ก็สิได้อารมณ์ได้ฟินอีกแบบหนึ่งว่า ก้มถอนเทื่อละต้นเทื่อละ ฮากนี่มันก็สิพอสมควร
ครับ
ก็สิเกี่ยวพันกับร่างกาย พวกเข่า พวกแอว พวกหยังเด้ ตัวที่อันนี้เนาะ บ้านนี้ก็ย้อนไปถึงคนเฒ่าสมัยเก่าแก่เนาะ ที่เพิ่นเลี้ยงเฮามา เพิ่นเฮ็ดแบบบ่ทันมีรถไถนั่น มีใส่ควายไถใส่อันนั้นอยู่ นา 1,000 ส่วนสิได้ดำแล้วเนาะพ่อ
โอ้ย
เป็นเดือนเนาะ เป็นเดือน 2 เดือน ออกพรรษาแล้ว
ออกพรรษายังบ่ทันแล้วได้ดำนาตั้งแต่เป็นเด็กน้อยพ่อพาดำ
เออ
ตรงนี้เป็นคลองน้ำ
นี่อยู่คลองน้ำครับ คลองน้ำมี ท่อน้ำท่อน้ำสิไปพร้อม น้ำสิทั่วกันหมด
ตอนนี้เพิ่นได้ปล่อยปลาบ่ครับ
ปล่อยปลาแล้วครับ
ปล่อยแล้วบ่ครับ
เอานึกว่าแตะเพิ่นจ้างมาคือว่า
อ๋อนี่มอง
มองน้ำเขาออก
เอาน้ำออกแค่
ตอนนี้น้ำหน้านี่ไปพุ่น
โยกจะเอาซ้ำไหน
ครับ
โยกเอานี่
นี่น้ำเพื่อว่า
นี่ยังไง โยกเอา นี่โยกไว้น้ำก็บ่ไหลมากคันให้น้ำก็เอาโยก
เอาแม่ของลงไป
แม่น
โอ้โห
นี่แบบภูมิปัญญา
สุดยอดเลยว่ะ
แบบง่ายๆเออ
ผมนึกภาพออกเลยโอ้
พอคะ
เออ
ใส่อันนี้ของงอแม่นบ่
ครับ
แม่นของก็
คือกันยายบาทก็ใส่ของงอ
ก็สามารถคมลงได้
ไปนะ
ครับ
แม่นค่ะของงอมันหมุนน่ะ
แม่นแม่น
อ้าวแล้วบ่ฮ้อนบ่ใส่เสื้อก
น้ำไหลเข้า
คักแม่กระดักกระดอบ
พยายามน้ำเขาก็ลงไปน้ำมันเข้าไป
แล้วปลูกมันเมอรี่อาศัยว่ามันใหญ่ขึ้นมาสิเป็นอันโดมหากันมา
โอ้ย
นี่ครับลูกชายที่เป็นเฮ็ดบริษัทกฎหมายอยู่กรุงเทพครับ ก็เลย
แบบใดจังได
เป็นผู้มาดำเนินการจัดการตัวนี้แหละ ก็เลยก็มาลองเฮ็ดเบิ่ง
ถ้าเป็นไป
พอดำนาเสร็จแล้วก็จังสิกลับ
หาบัวแดงหาบัวนี่ว่าปล่อยนี่มันขึ้นมาเป็นดอกเวลาน่ะมันสิงามยามมื้อเช้ามาเนาะ
ลองเดี๋ยวนี้ก็คักแล้ว
ปล่อยบัว
ท่านผู้ชมครับอันที่ท่านเห็นอยู่นี่ที่มีคณะที่มานี่ก็คือคณะ UNSEEN
ราศีสไล
ถิ่นราศีสไลครับ
ศรีสะเกษ
ที่เพิ่นกำลังว่าคือท่านผอ
เสถียรครับ
บ่เสถียรครับ
เจ้าของบ้านสวนเอดาหน้าเทิงราศีสไลครับ
ครับ
วันนี้มาเยี่ยม ที่สังทอเขืองในนะครับเลยมาเยี่ยมครับท่าน
ดึงยากบ่เนี่ย
สวน มานาเฮาเนาะ
ครับครับ
มานาเฮาก็เคยมาเทื่อนึงแล้วครับ มานอนรีสอร์ทโอ้ยรีสอร์ทเพิ่นสะอาดสะอาดนะครับ เย็นสบายแอร์ฉ่ำเลย ทางไปมาสะดวกสบายครับ อาหารอร่อยซ้ำแซ่บแห้งครับกาแฟนี่เป็น สูตรของเพิ่นโดยเฉพาะนะครับมาชิมกาแฟมื้อนี้มาบ่ได้ต้องกินกาแฟดำอำเภอบางนาวสุดยอดครับ
ครับ
สองคนนี่ไปหา
แม่บ้านเพิ่นก็ลูกหลานเพิ่นโอ้ยมาแล้วอบอุ่นครับมาตรงนี้ มาเที่ยวนี่เป็นเที่ยวที่สองมื้อนะสิได้ มารวมเนี่ยครับมาพาลูกหลานได้ดำไห้ดำหน้าได้มาเห็นบรรยากาศ ก็เป็นวิถีดังเดิมของทั้งพี่น้องสังทอ ซึ่งเป็นชุมชนเก่าแก่ผมเกิดมากันนี่เลยบ้านสังทอนี่
ครับ
กันมาหมอลำครูหมอลำก่อนแต่เป็นนิดหน่อยแต่มาจากบ้านสังทอนี่ม่วน
แม่น
พ่อแม่เพิ่นพาฟังแต่ก่อน
ครับมีอย่างที่ ซ่อนหลาย
ฝากทีมงาน UNSEEN ราศีสไลด์ครับท่าน คุณครูสำนานคุณยายคุณครูแปงคุณยายครูวาดแล้วก็คุณตาครูพงศักดิ์นะครับแล้วก็คุณ ครูยายสังรังสรรค์นะครับ มานำกัน6 คนผู้เฒ่าเขาเอิ้นว่าผู้เฒ่าสางบ้านแปลงเมืองเนาะ
ส่วนตัว
สร้างมาพอแฮงก็ยังบ่เซาสร้าง
เนาะครับ สะออนมานาเด้อเนาะ
มานาเฮา
มานาเฮา มานาเฮา เพราะว่าเป็นพื้นที่สร้างสรรค์
พื้นที่อนุรักษ์ว่าไงเนาะ เป็นอนุรักษ์ของอันภูมิปัญญา
ให้คนยุคเก่ายุคปัจจุบันได้หันงวกมาเบิ่งว่าอดีตเฮาเฮ็ดหยังแบบใดจั่งใดแน่นะ มักไอเดียที่พยายามบ่ลืมว่าต้นบักตาลนี่มันเริ่มสิหายไปเนาะ เราก็ยังเอามาปลูกเพื่อสิให้มันขึ้นเป็นทิวเป็นหยังงามนะครับ
บ่ได้ปลูกได้ยังไงก็ลูกใส่
กิจกรรมมื้ออื่นนี่ก็มักไอเดียเพิ่นอยู่ เพิ่นสิเฮ็ดแขกลงแขกประเพณีดำนาแบบโบราณ หมายความว่าเริ่มต้นจากหว่านกล้าถอนกล้า แล้วก็ไปปักไปดำ นี่ก็หุ่นไว้เรียบร้อยแล้วครับ กล้าไว้เรียบร้อยแล้ว น่าสนใจ น่าม่วนหลาย
นี่
พ่อใหญ่พงศักดิ์
ครับ พ่อใหญ่พงศักดิ์ครับ
ผมเห็นเพิ่นวิถีของเพิ่นคือแบบเก่าๆ คือคิดฮอดสมัยเป็นเด็กน้อยที่ผมก็จังซี่แหละแต่ก่อนนี่
เลยอดไว้ เลยถือจอบเลย
ครับ นี่ว่าสิลงไปดำนานี่ ยายนั่งหลัง
หยุดหยุดหยุด ข่อยบ่เชื่อว่าผมเป็นแนวนี้
คือไอ้สวนมานาเฮา มานาเฮานี่ ตอนนี้เฮากลายมาเป็นเครือข่ายกันครับ กับทั้ง UNSEEN ราศีสไล บ้านสวนเอนานาเทิงของ ผอ.เสถียร บ้านสวนท่ามูลหลานเนี่ยของครูยายวาด สวนสุขร้อยแสนของคุณครูสำราญ แล้วก็สวนบักนาวดินปลูกครูพงศักดิ์
พงศักดิ์
ตอนเฮาเป็นเครือข่ายกันครับ มีหยังเฮาสิแลกเปลี่ยนกันนะครับ ไปเยี่ยมมาหาสู่กันนะครับ เพื่อสร้างชุมชน ที่จะว่าใช้พลังชุมชน โดยชุมชนและเพื่อชุมชนนะครับ
ครับ
เขามีอุดมการณ์แนวคิดคล้ายๆ กันนะครับ ก็เลย
แต่ว่ามานาเฮานี่ก็คล้ายๆ กันเนาะ
ครับ คล้ายๆ กันเลยครับ ได้นั่งคุยกับท่าน ผอ.สมศักดิ์
ผอ.ศักดาครับ
เออ ท่าน ผอ. ศักดา โทษครับผู้เพิ่นเป็นต้นคิดแล้วพ่อกับลูกชายเพิ่นเนี่ย
ครับ
ซึ่งเพิ่นลงมาลุยเองนะครับ เขามีเป้าหมายเดียวกันคือการอยากเห็นชุมชนเข้มแข็ง
ลงน้อยๆ แล้วก็แจ้ง
สร้างกิจกรรมมีส่วนร่วมของคนสามวัยเนาะ เด็กเยาวชน ผู้ทำงาน แล้วก็ผู้สูงอายุนะครับ ประมาณนี้
ครับ ท่าน ผอ. มารอบนี้มาเกี่ยวกับกิจกรรม
มารอบนี้มาต่อยอดเรื่องการสร้างครอบครัวอบอุ่นและเข้มแข็งเนาะแต่มารอบนี้เขามาต่อยอดโดยแก้เขาไปดูแลลูกหลานเด็กเล็กในการพัฒนาเขาให้มีพัฒนาการสมวัยเนาะ
ครับ ครับ
โดยใช้กระบวนการเล่นอิสระเขามาเป็นฐานในการดูแลสร้างพัฒนาการให้ลูกหลาน โดยผู้เขาร่วมกิจกรรมก็
ครับ
ต่อยอดจากงวดที่แล้วนะคะ
ครับ
มีครูประจำศูนย์ แล้วก็ผู้ปกครอง แล้วก็ตัวแทนของโรงเรียนผู้สูงอายุเนาะ ร่วม
ครับ
ร่วมอบรมนำกัน เป็นการอบรมบ่แม่นมาให้ความรู้ครับ เป็นการอบรมปฏิบัติการ มาแลกเปลี่ยน มาแชร์กันว่าเฮาสิพัฒนาลูกหลานใน อบต. สังทอเฮานี่ไปในทิศทางแบบใด
ครับ
เพื่อให้ลูกหลานเฮาได้รับการพัฒนารอบด้านตามวัยประมาณนี้ครับ
ครับ แล้วมื้ออื่นนี่เป็นอีกมื้อหนึ่ง
มื้ออื่นอีกเป็นมื้อที่สองครับ มื้ออื่นสิเป็นเรื่องของการอบรม เรื่องของการออกแบบพื้นที่การเล่น
ครับ
ซึ่งมื้ออื่นนี่สิได้นำลูกหลานและผู้ปกครอง ศูนย์เด็ก
ครับ
มาร่วมกิจกรรมอยู่ที่นี่ล่ะ อยู่
ขอขอบคุณครับ
ครับ ดำนาแบบโบราณเนี่ย อยู่นี่
เพราะว่าโอกาสสิปักดำนานี่ก็หายาก
ครับ ให้ลูกหลานตัวน้อยได้ฮู้ว่า โอ้ เฮ็ดนามันเป็นจั่งใด ให้เขาอย่างน้อยให้เขามาสัมผัส
มาเห็นก็ยังดี
สัมผัสด้วยตัวเขาเอง
ครับ
นะครับ ประมาณนั้น
เป็นการฝึกปฏิบัติจริง
ทางมานาเฮาก็ภูมิใจอยู่ครับว่าขนาดเฮ็ดปีแรกก็ยัง ท่านก็ยังสามารถนำผู้เข้าอบรม ท่านก็มองเห็น สามารถนำผู้เข้าอบรมมาเบิ่งงานได้ทันทีเลยในครั้งแรก
พี่ศักดาครับ จริงๆ บุคคลสำคัญที่สุดที่ได้เกิด เฮาได้ฮู้จักกัน
ครับ
แบบนี้ก็ท่านปลัดสุขกายเนาะ
ครับ
ปลัดสุขกาย บุญเต็ม ซึ่งท่านเป็นปลัดขององค์การบริหารส่วนตำบลสังทอ
ครับ
ซึ่งเป็นปลัดที่มีวิสัยทัศน์ มีวิธีการเฮ็ดงานที่เชิงรุกเนาะ ผมใช้คำว่าทำงานแบบ
ครับ เชิงรุก
บ่แม่นทำงานแบบตั้งรับ บ่ได้เป็นเฮ็ดงานรูทีน เพิ่นสิ
เป็นลักษณะของเพิ่นอยู่แล้วครับ
เข้ามาหนุนเสริมกระบวนการเฮ็ดงานในชุมชนแบบผมทึ่งนะครับ แล้วก็มีความฮู้จักกันมาก่อนก็เลยได้เกิดโอกาสแบบนี้เนาะ ครับ บ่มีเพิ่น เฮาก็บ่มีโอกาสได้มาฮู้จักกัน
พวกเฮายังบ่รู้จักกัน
ครับ
ภาษาหนึ่งว่าศีลเสมอเจอกัน
แม่นครับ
เพราะท่านปลัดนะคะ
ก็ต้องฝากขอบคุณถึงท่านปลัดสุขกายนะครับน้องสาวที่เป็นนักพัฒนาอีหลีนะครับ
ครับ ครับ
ก็มาเห็นพื้นที่
เพื่อนได้ยังแปลง
ปลาก็มีครับ อยู่นี่ 2,000 กว่าโตครับ
โอ้
2,000 กว่าโต อยู่นี่ก็ปลาบึกก็มีครับ
สุขไปกว่านี้ล่ะชีวิตคนเราอะ
เออ เห็นปลา ปลาบ่อน
นี่ปลาบึกก็มีครับ
ถามว่า
กำลังลกค่ะ
เราทำงานราชการเงินเดือนเท่าไหร่ถึงจะพอล่ะ เมื่อไหร่
เบิ่งครับนี่
50,000 พอไหม ยังไม่พอหรอก ถ้าจะ แต่ความสุขแท้ๆจริง
คณะวิทยากร UNSEEN ถิ่นราศีนี่ ลงลุยเลยครับ ลงลุยนะ ก็ขากางเกงขึ้น เอาจริงเด้นั่น
อันนั้นของแท้
ของแท้ เอาเบิ่ง ของแท้สิดกเป็นบ่ อ๋อ คือเหรอ คือเหรอ
ลงกับไปจอยไกลเลยค่ะว่ามันเป็นบ่ดิ
โอ้ เอาซูมของบ่เบิ่ง ตอนนี้กำลังซูมคนเดียวเด้นี่ โอ้ ครับ ดกกล้าแน่นอน
วาสนา
เชื่อแล้ว เชื่อแล้วครับ แปลว่าลูกชาวนาแท้จริง โอ้โห เก่ง เก่ง เก่ง
กับแกล้มอย่างดี ได้หอยเชอรี่บ่คะ
นี่ยายจิ
เก็บผักกาดเตี้ยวได้บ้างหั่น
นี่ยายเงียม เอา สิจอดอีหลีบ่ ว้าย ว้าย
บ่แม่น
นี่ของแท้เด้นี่ อันนี้นางเอกหมอลำครับ นางเอกหมอลำเด้นี่
โอ้ สมพ่อ
นางเอกหมอลำของหมอลำสงทอที่ว่าลำม่วนๆ นี่ นี่ยายจีนี่ก็เป็นยายบ่ เป็นหมอลำนะครับ แม่พญา เออ กับผู้ลำก็สองคนนี่แหละครับ มื้ออื่นนี่ ยายเงียมนี่แหละลำมื้ออื่น
มาลกกามื้อนี้มีนางฮอด ฮอดนางเอกหมอลำแล้ว
ใช่ ใช่
มีขอด
ก็ 60 ขึ้น
คุณครูเกษียณแม่นบ่คะ
เพิ่นก็เป็นหมอลำ
นี่ยายบาดมาลกกานำ เพราะว่าย่านเพิ่นบ่ให้ลำนำมื้ออื่น
เออ
ผู้หันหน้ามาเนี่ยก็นางเอกหมอลำ
นี่ โอ้ โอ้ นางเอกเจอนางเอก
นางเอกเจอนางเอก
นางเอกเจอนางรอง
นางเอกจากกันอำเภอราศีสไลยมา เจอนางเอกอำเภอเขื่องในเนาะ
ก็เป็นความโชคดีของมานาเฮาครับ ที่ทางคณะวิทยากร UNSEEN ถิ่นราศีเพิ่นได้มาเยี่ยมถึงมานาเฮา มาเยี่ยมถึงไอ้ที่เฮ็ดนาเลย
เตะมาทางหน้าพุ่นแม่
ก็ภูมิใจหลายครับ
ไผเคยเห็นเตะมาทางหลัง
ก็นอกจากเพิ่นยังให้ไอ้ความคิดเห็นต่างๆ นะครับ มาจากราศีความคิดเห็น
โอ้ย หัวหน้าเอ้ย
ขอขอบคุณครับ
มีน้ำมันลกง่ายหมดเลย มีน้ำมัน อย่าไปกล้าผมกับพ่อ
เพิ่นมาทั้งหมดหกท่านครับ
ตัวนี้บักขามพันธุ์ดูไบอยู่ แต่บักทุเรียนพันธุ์ปักกิ่งเนี่ย
ใส่ทุเรียนลง
นี่ครับ พันธุ์ปักกิ่ง
เดี๋ยวให้ผู้เชี่ยวชาญทุเรียนเบิ่งเลย
พันธุ์ปักกิ่งเลย
เดี๋ยวลองกระปลูกอะ เดี๋ยวโต๊ะร้อนกันละ เดี๋ยวนี้ไปได้กระต่าย
ปลูกใส่ขี้ดินดากวะนี่
บ่ได้หรอก
โอ้ มันแตกละตัว
นี่ เป็นจั่งใดครับนี่ ตอนแรกใบมันร่วนคิดว่าบ่ไหวเด้อว่าซั่น เอาไปมามันแตกขึ้น
แตก
มันเป็นจั่งใด ลองว่าเบิ่ง
มันแตก มันแตกใหม่นำ มันน่าสิฟื้นแล้ว เอาหยังใส่แน่น่ะ
ก็มีแต่ดินปลูก มีดินปลูกที่เฮาใส่
ดินปลูก
ก็อาศัยว่ามันมีลูกรังนำ
พื้นมัน หน้าดินมันอันบ่ชุบ บ่อันนี้บ่ชื้นบ่ครับ มันบ่ มันแห้งบ่
ดินมันจะแข็งอยู่
ดินแห้ง
ให้น้ำ
ครับ
ให้น้ำทุกมื้อเลยเด้
ครับ
ยกเว้นบ่ ถ้าฝน คือถ้าฝนหยุด บ่ตกก็ให้
นี่ให้น้ำอยู่ครับ
ให้มัน เอาอัน หญ้านี่บ่ต้องเอามันออกก็ได้
หืม
เดี๋ยวจะถอนหญ้า
โอ้ ถอน ถอนเนาะ
ครับ บ่ต้องถอนให้มันขึ้น ถ้ามันยาวก็ตัดเอา
โอ้
เพราะฮากหญ้าเวลาเราถอนมันสิเฮ็ดให้ฮากฝอยทุเรียนมันมีปัญหาครับ
เห็นเขาว่าอยู่
ทีแรกผมก็ถอน
นี่ท่านมายืนยัน
ผู้เชี่ยวชาญเขาไปเบิ่งแล้วเขาว่าอย่าถอน
ท่านมายืนยัน
ครับ อย่าไปถอนหญ้ารอบๆ บริเวณ
บ่ให้เสียหญ้า
ครับ
ครับ บ่ให้เสีย
ถ้ามันยาว
บ่ให้ถอน
บ่ให้ถอน
ตัดเอา
แสดงว่าอยู่สวนเฮาใจฮ้อนโพดเห็นใบ
ผมนั่นก็บ่ตามความคิดเนาะ มันแย่งอาหาร เห็นมาได้ก็ถอนมานั่น
พวกเฮาคิดว่า
เพราะว่ามันไปเฮ็ดให้ฮากฝอย ซึ่งฮากสำคัญมันในการ มันกระทบเนี่ย กระทบฮากมัน มันก็เลยมีปัญหา
ส่วนใหญ่ฮากทุเรียนมันจะอยู่ลอยๆ
ครับ มันลอยๆ
มันบ่ได้อยู่ลงเลย
น่าสิฟื้นครับนี่ มันเริ่มแตกแล้ว แต่ต้องดูแลเนี่ยจักหน่อยในส่วน
ครับ
อีหยังก็ได้ที่เป็นกินได้วะดิ
ปลูกลงไปผสมผสานไปโลด
ครับ
มันนี่
เดี๋ยวนี้ถือว่าเป็นคันนา คันนาทองคำครับ
เออ คันนาทองคำ
ปลูกหลายอย่าง นี่ก็ต้นเหลียง ต้นเหลียงก่อนเหลียงบ่ ต้นเหลียงเหลียงนี่ นี่ก็เกิดยอดแล้ว
เออ ทอ เออ มันแตกยอดเลยตัวนี้
ครับ แตกยอดเลย
ใบร่วง แต่มันแตกยอดแล้ว
ครับ ต้นไม้ภาคเหนือบ่ ต้นเหลียง เหลียง
2-3 ปีก็ โอ้ย ไปถมใหม่
นี่ เลยล่ะนี่ นี่ก็ต้นหลายๆ อย่างครับ
โอ้ย เบิ่งละตัวนี้ บักพร้าวนี่มันมักดินแบบนี้
ครับ
ดินห้วยสานี่ปลูก ของผมปลูกดินห้วยสา นี่ต้นนี้บักพร้าว
ดำน้ำเท่านี้พอดี
จุดแข็งก็คือน้ำเนาะ
ครับ
สุดยอดแห่งระบบน้ำนี่ ผม
น้ำสามารถสั่งได้ครับ ต้องการจะแห้งก็ได้ ต้องการจะ
หัวใจสำคัญที่สุดครับ
มาจังไง
ระบบน้ำถ้าสั่งได้นี่ถือว่าสุดยอด ดินบ่ดีเฮ็ดให้ดินดีได้ถ้าน้ำดีครับ จำไว้ว่าอย่าไปห่วงเรื่องดิน
ไฮ่นี่ เฮาขังน้ำเลยบ่มีหญ้าครับ เฮาขังน้ำเลยบ่มีหญ้า
เออ ได้เห็นบ่ เฮาเอาน้ำมาใส่หญ้ามันก็บ่เกิด
แต่ว่าตัวนี้บ่ได้ขัง เออ หรือมีนิดหน่อย
คือถ้าน้ำขังได้นี่ ปรับได้นี่บ่มีหญ้าเลย
นี่บ่มีหญ้าเห็นบ่
งามเนาะ
อันเอาอันจะได้มาปลูก คือขุดมาปลูกบ่ครับ
เออ มันเกิดเองครับ เกิดเอง
อ๋อ เกิดเอง
เลยแข็งแรง
แสดงมันเคยมีต้นดั้งเดิม
เคยมีต้นดั้งเดิม
แก่ได้ครับเนี่ย ครับ
หายากเลย บ่ค่อย
เริ่มสิหมดไปแล้วล่ะ
แถวบ้านเฮาแต่ก่อนมี เดี๋ยวนี้บ่ค่อยมีแล้ว
เขาตัด
อยู่นี่เป็นโน่นน้ำแทงโน่นลง
เออ มันสิชอบ
โอ้ย เฉพาะดินแห้ง
ที่เราใส่มันเป็นไม้
แถวโน่นบ่อน้ำแทง
ไม้พื้นถิ่นมันจะเป็นอย่างนี้ประมาณนี้
มีหลายต้นตัวบักลงไส้ ขี่รถอ้อมเบิดเนาะ
มันทรงงามกลางปีกออกดี
นั่นเป็นบ่อปลานิลครับ น้ำใสเขียว
บ่อปลานิล
ครับ ยาว 50 เมตร
พ่อแม่เพิ่นแบ่งให้ผู้ละ 9 ไร่ 9 ไร่ สามคนอยู่นี่ มีแต่พี่น้องว่าซั่นนะค่ะ
โอ้ โอ้ พอใจกับต้นลงไส้ตัวนี้ เพราะว่าต้นไม้สมัยเก่าแก่เนาะ แต่ก่อน
เอาให้หมดเด้อมื้อนี้เด้อ ต้นหมากหว้าก็เชิญไว้ว่าขี้มดค่ะ บ่ง่ายอยู่
พอใจครับ
ชอบมาก ชอบมากเนี่ย
หอยเชอรี่หลายแฮง
ครับ ก็สิเก็บอีกครับ ก่อนดำก็สิเก็บอีก เก็บไปเรื่อย
ของดีตัวนี้ บ่หอยเชอรี่นี่ เจ้าอย่ามองแต่ว่ามันเป็นศัตรูอันนี้นะ
ไม่ ยายบาด
สวนยายบาด ตลาดแลงแยงมูลต้มไปมื้อใดบ่มีเหลือ คนแย่งกัน
โอ้
เพิ่นปล่อยอยู่ในสวนมันหลาย
ในสวนยายบาด
ต้มไป
ขายทุกอาทิตย์ค่ะ
ต้มไป ขาย
ต้มไปเฮ็ดน้ำจิ้มไปแค่ไหน
โอ้
ชุดละ 30 บาท 30 บาท
โอ้ย
ยังดีเลยครับ คนแย่งกันซื้ออะ
อันนั้น
เทศบาลเขาก็จมให้ว่า
ลงไปสาธิตเรื่อง
หยังมาขาย
หมูหัน
แม่นแล้วเทศบาลว่าทะลุมา
อาทิตย์นี้ผู้ผมบ่อยู่
โอ้ สิไปหาหลาน
ไปสิไป
เสี่ยว คันเสี่ยวบ่ไปเอาสิบ่ให้เด้ คนนี้เว้าเล่นอยู่หรอกว่า
มันเขาบ่ให้มึง
เขาจะให้อันไปซื้อหมูหันเขาตัวเดียวเขาให้มาสี่บ่
เพิ่นว่า
ซื้อตัวเดียว 1,200 หรือ 1,100 หรือ 1,000 สิให้มาเป็นสี่โตอีก
โอเค หมูหัน เดี๋ยวโปรโมท
ก็เลยว่าเอาตีละมาใส่ผู้สิว่ากลับมาจากกันตลาดกับท่านมาสั่น
หลานน้อยบ่ได้ขึ้นมานำบ่
บอกแล้วผมถามอยู่หลานน้อยเพิ่นว่าบ่ได้มาเพิ่นว่า
หลานน้อยบ่ได้มา เข้าโรงเรียน
เออ เข้าโรงเรียนเนาะ
ตัวหากมันหน่อยหนึ่งขี้ตมบ่ถึง
มาบาดนะใช่แนวมาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกเธอ
นั่น
นะครับยืนตรง
ข้างไหน
ขั้นหน้านะครับ
ยืนให้ได้
ตอนนี้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกครับ
ที่ระลึกที่ระลึก
เพราะว่า
เลิกบ่ค่ะบ่นี่
เอ้ยที่ระลึก
ว่า
น่าจะเป็นคลอง
ถ่ายรูป
สวยมากครับนี่
ตรงไหนเออนั่นแหละ
มาย้อนแสงตัว
ยอดแสงเขาได้ไหมครับ
ได้บ่กล่อง
ได้ย้อนเสียงก็ได้
โอ้คล่องเป็นคล่อง
มาให้ได้กันหน้าแล้วก็มา
เขาใส่ไก่ใส่หมูใส่ข้าว
มาถึงที่เลยพวกเรา
แต่ว่าของเฮาใส่หมูบ่
ใส่หมูต้องใส่ข้าง
ครับ
นั่นพี่น้องว่าเขาน้ำกันเด้อ
มามาเด้อมาเด้อ
ยืนหันมายืนหน่อยเออช่วยบริการนิดหน่อย
ค่ะคนละมัด
ค่ะคุณพ่อมา
ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมครับที่ติดตามรับชมช่องมานาเฮาครับมื้อนี้เฮาได้หลายอย่างครับโชคดีที่ทางคณะ UNSEEN ถิ่นราศีเพิ่นมาเยี่ยมมานาเฮาครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ